หนึ่ง สอง ปั๊บ สวัสดีครับนั่นสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ อีซ้าย Studio เราอยู่กับคุยกันก่อน <laughs> เออจะคุยก่อนเกมก็ไม่ก่อนเกมจะหลังเกมก็ไม่หลังเกมนะครับใช้คำว่าคุยกันก่อนนะวันนี้ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่วันอาทิตย์นะครับเมื่อวานนี้ศึกพรีเมียร์ลีกแล้วก็หลายๆลีกในยุโรปเตะกันไปหมดแล้วเออแล้วเพิ่งมานั่งสังเกตว่าวันเสาร์ทีมใหญ่เขาเตะกันเกือบหมดนะวันอาทิตย์นี่เหลือทีมที่แบบใหญ่นิดหน่อยอาจจะยังไม่ได้ใหญ่มากครับกำลังเติบโตเดี๋ยววันนี้เรามาดูรายละเอียดก่อนเกมของพรีเมียร์ลีกแล้วก็ลีกอื่นๆที่น่าสนใจแล้วก็มาอัปเดตผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยดีกว่าครับว่าแต่ละทีมเป็นยังไงกันบ้างสถานการณ์ณเวลานี้เป็นยังไงและข่าวข่าวที่น่าสนใจนะครับจัดกันไปเช่นเคย สนับสนุนทุกความมันโดย แล้วฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับเหมือนเดิมนะครับขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ อีซ้าย Studio แล้วก็ที่สำคัญครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆนะทั้งแจกเสื้อ กิจกรรมอาทัศนะก่อนเกมดีๆอย่าลืมนึกถึง อีซ้าย Studio เช่นเคยนะครับนะมาดู รายละเอียดของเอาของเมื่อวานนี้กันหน่อยดีกว่าครับเอาเมื่อวานนี้ก่อนเมื่อวานนี้เองตั้งแต่คู่หัวค่ำซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียมเจอกับลิเวอร์พูลเองสุดท้ายเนี่ยหลายๆคนน่าจะทราบแล้วครับว่าจบกันด้วยสกอร์เสมอ หนึ่งหนึ่ง เออร์ลิง บราฮาแลนด์ยิงอีกแล้วนะแต่ฮาแลนด์เองไม่สามารถใช้คำว่า ไม่สามารถช่วยให้ทีมเก็บสามคะแนนได้ครับสุดท้ายจบเกมเนี่ยลิเวอร์พูลได้ลูกตีเสมอจากทางเทียนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งแบบจะบอกว่าสุดมันก็ไม่ขนาดนั้นครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเมื่อวานนี้โอกาสของพวกเขามันเยอะจริงๆโดยเฉพาะริมเส้นฝั่งซ้ายครับเจเรมี่โดกูแก แกมีโอกาสเยอะแต่สิ่งเดียวที่โดกูยังยังต้องปรับแล้วก็ยังต้องหา ทิศทางที่ชัดเจนนั่นคือการ cut back กลับมาหรือจังหวะการวิ่งกับเพื่อนร่วมทีมนะครับคือโดกูเร็วความสามารถเฉพาะดีไปกับบอลดีแต่บางจังหวะคือมันเร็วไป <laughs> มันเร็วไปครับมันเร็วกว่าเพื่อนเยอะนะส่วนของทางลิเวอร์พูลเองเมื่อวานนี้ผลงานของพวกเขาจบด้วยหนึ่งคะแนนถือว่าไม่ขี้เหร่แต่รายละเอียดของเกมก็ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ยไม่ได้ดีอย่างที่ควรจะเป็นครับในช่วงหลังพวกเขามีปัญหานะเวลาเจอทีมที่มีระดับใกล้เคียงกันหรือกลางๆพวกเขาจะเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วสวนมากกว่าซึ่งเป็น character ที่เราเองเราเองอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลยังสามารถเก็บคะแนนได้อย่างเป็นจริงเป็นจังประมาณนั้นเลยครับส่วนในช่วงท้ายเกมอ่ะไม่ใช่ท้ายเกมหลังจากจบเกมที่เป็นข่าวใหญ่โตเลยครับเคสของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลากับกองหน้าสายตัวตึงอย่างดาร์วินนูนเยสที่มีการเขาเรียกว่าออกปากเสียงกันเล็กน้อยอ่าออกปากเสียงกันเล็กน้อยสุดท้ายจบเกมเป๊ป กวาร์ดิโอลาเองก็เหมือนสัมภาษณ์ติดตลกครับว่าเคสนี้ไม่มีอะไรนะเขาคง ประมาณว่าดาวินนูนเยสคงจะแข็งแรงกว่าเขาเยอะมากซึ่งตามจริงรายละเอียดเนี่ยทั้งคู่น่ะจับมือกันแล้วแต่คงประมาณคงบีบแน่นกันไว้หน่อยแหละแล้วคงประมาณแบบขึ้น <laughs> จังหวะมันขึ้นพอดีนะเออแต่โชคดีว่าสุดท้ายไม่มีอะไรครับแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านกลับช่องกันเหมือนเดิมนะถือว่าไม่เป็นดราม่าเพราะอย่าลืมว่าไอ้เคสจับมือกันแล้วมีเรื่องกันเนี่ยช่วงหลังมีกันบ่อยแต่ละคนแข็งแรงไงเดาเดาแรงตัวเองไม่ถูกนะครับส่วนในช่วงคู่ดึกเองก็โอ้โหคู่ดึกสองคู่นี่อ่าคู่สี่ทุ่มเนี่ยจะบอกว่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่าก็ส่วนหนึ่งเลยครับนิวคาสเซิลครับพวกเขาเปิดบ้านกดเชลซีไปสี่เม็ดทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้เชลซีเพิ่งสามารถเสมอซิตี้แบบสนุก สี่สี่ นิวคาสเซิลแพ้มาด้วยสุดท้ายจุดเปลี่ยนน่าจะเกี่ยวกับเรื่องจังหวะใบแดงด้วยแล้วก็รูปเกมของทางนิวคาสเซิลต้องยอมรับว่าพวกเขามีความมุ่งมั่นมากกว่าเชลซีขาดด้วยเรื่องสมาธิเลยครับ จังหวะเสียประตู สองสาม นี่คือสมาธิของทางเชลซีล้วนๆนะสุดท้ายเป็นทางนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านชนะได้แล้วก็คู่ดึกครับต้องใช้คำว่าจ่าฝูงคนใหม่ อาร์เซนอลอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้คือดีกว่าก็จริงครับแต่ขาดความเฉียบคมสุดท้ายได้ผู้ชายคนนี้เลยครับนี่ไงผีหลอกเลยแบ้นะ <laughs> ขายฮาแวร์ตครับมายิงในนาทีที่แปดสิบเก้านะถือว่า <laughs> ฮาแวร์ตเซฟชีวิตครับผู้ชายที่เล่นอะไรก็ดูง่ายไปหมดครับคายฮาแวร์ตครับส่งผลให้อาร์เซนอลเองสรุปของเมื่อวานนี้หลังจากจบคู่อาร์เซนอลไปเนี่ยกลายเป็นว่าณเวลานี้ตารางคะแนนเนี่ยกลายเป็นทางอาร์เซนอลนะครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงด้วยการเตะสิบสามนัดมีสามสิบคะแนนส่วนของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นรองจ่าฝูงมียี่สิบเก้าคะแนนลิเวอร์พูลอันดับสามมียี่สิบแปดคะแนนครับส่วนนิวคาสเซิลเองเมื่อวานนี้ชนะได้ขยับตัวเองแซงไบรตันขึ้นมาอยู่อันดับหกตามหลังแอสตันวิลล่าแค่สองคะแนนเจ้าตัวมีอยู่ยี่สิบสามคะแนนนะซึ่งตารางคะแนนเองค่อนข้างดีพอพูดถึงตารางคะแนนเราข้ามไปดูตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพกันหน่อยดีกว่าครับเมื่อวานนี้จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ผลงานสุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วเดอะแบกของทีมอีกแล้วครับเจมี่วาร์ดี้ครับยิงเบิกร่องให้กับเลสเตอร์สุดท้ายจบเกมเลสเตอร์ซิตี้ชนะทางวัตฟอร์ดไปได้สองประตูต่อศูนย์ส่งผลให้เลสเตอร์เองเหมือนเส้นทางมันเอื้ออำนวยใช้คำว่าอย่างนี้ได้ไหมเพราะว่าเลสเตอร์ซิตี้เองเมื่อวานพวกเขาสามารถชนะได้ทำให้พวกเขาขึ้นเป็นจ่าฝูงเดี่ยวๆด้วยการเตะสิบเจ็ดนัดชนะสิบสี่ไม่เสมอใครแพ้สามมีสี่สิบสองคะแนนนำอิฟสวิตสามคะแนนแล้วก็นำทางลีดยูไนเต็ดสิบคะแนนเพราะว่าเมื่อวานอิฟสวิตเมื่อวานนี้ อ่าแพ้เวสต์บอมอ่าโดนเวสต์บอมกดไปสองเม็ดครับเส้นทางเลสเตอร์ดีขึ้นเรื่อยๆนะทีมที่แข่งเพื่อจะเบียดเอาหัวตารางกับเลสเตอร์ซิตี้ทั้งอีฟสวิตแล้วก็ลีดยูไนเต็ดสะดุดกันหมดนะครับถือว่าต้องดูกันยาวๆครับกับแชมเปี้ยนชิพแต่ก็ให้กำลังใจต่อเนื่องนะมุ่งมั่นกลับมาให้ได้ครับจิ้งจอกสยามไม่งั้นนี่เงินหายไปเยอะนะถือว่า น่าจะสนุกครับ คราวนี้เราข้ามมาดูรายละเอียดของค่ำคืนนี้กันหน่อยดีกว่าครับค่ำคืนนี้เรามีบรรยายสด อีซ้าย Studio มีบรรยายสดสองคู่นะครับตั้งแต่ช่วงสามทุ่มนะตาไก่ฮอตแทมฮอสเปอร์ครับเจอกับแอสตันวิลล่าแล้วก็เอเวอร์ตันเจอกับยูไนเต็ดเราดูของคู่ใหญ่ที่ หลายๆคนน่าจะพูดถึงก่อนนั่นคือเอเวอร์ตันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามจริงด้วยรายละเอียดสองทีมนี้ไม่ใช่คู่ใหญ่หรอกแต่สถานการณ์มันทำให้เป็นคู่ใหญ่เอเวอร์ตันเองวันนี้พวกเขาต้องเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งสถานการณ์ของทางเอเวอร์ตันเองหลังจากที่โดนหักสิบคะแนนพวกเขาเตะสิบสองนัดมีอยู่สี่คะแนนเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าบวกสิบคะแนนก่อนหน้านี้ที่พวกเขาได้อย่าลืมว่าเอเวอร์ตันตอนนี้พวกเขาต้องอยู่อันดับสิบสามเลยนะไม่ใช่สิบเก้านะเวลานี้แต่ขนาดเอเวอร์ตันครับโดนหักสามเออโดนหักสิบคะแนนยังเป็นแค่รองบ๊วยบ๊วยเป็นทางเบอร์ลี่ครับโอ้โห ใช้คำว่าหัวเรือจากแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลที่แล้วเบอร์ลี่ไปโดนอีตัวไหนมาเมื่อวานนี้นำเขาก่อนแท้ๆโดนเทพเจ้าสายฟ้าผ่าไส้แตกเลยครับสุดท้ายกลายเป็นว่าเบอร์ลี่จมบ๊วยเอเวอร์ตันเองวันนี้เจอแมนยูถ้าเอเวอร์ตันสามารถชนะได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นเลยทันทีครับเหตุผลหลักเพราะว่าโซนท้ายตารางไม่ว่าจะเป็นลูตันทาวน์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหรือเบิร์นลี่คะแนนมันพัวพันอยู่แค่ประมาณสองคะแนนถ้าเอเวอร์ตันชนะปุ๊บเขาจะดีดออกจากโซนตกชั้นมาตามลูตันทาวน์อยู่สองคะแนนทันทีซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ ยังไม่แย่สำหรับแฟนบอลเอเวอร์ตันส่วนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองต้องใช้คำว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนของทางทีมชาติผลงานไม่ได้ว่าแย่แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับชนะลูตันทาวน์แพ้โคเปนเฮเกนเฉือนฟูแรมแพ้นิวคาสเซิลคือผลงานของยูไนเต็ดเองนี่ต้องใช้คำว่าสามวันดีสี่วันไข้โซนที่อยากให้เล่นดีอย่างกองหน้าไม่ดีดันกลายเป็นกองหลังเล่นดีวันที่กองหน้าเล่นดีกองหลังก็รั่วคือ feel ประมาณนั้นครับยูไนเต็ดเองยังเอาแน่เอานอนไม่ได้แล้วล่าสุดเนี่ยทางเคสของทาง ราฟาเอลวารานที่มีปัญหากับอีริกเทนฮากเนี่ยถือว่าเป็นเคสที่ที่น่าสนใจครับแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองจะไม่ได้อีริกเทนฮากคุมอยู่ข้างสนามแล้วยูไนเต็ดเองยังมีปัญหาบาดเจ็บเหลือลังเลยก็ว่าได้ครับหนึ่งในนั้นคือเมสันเมาส์ซื้อมารักษาโดยแท้จริงเมสันเมาส์ฮอยลุนเช็คฟิต อีลิกเซนเช็คฟิตวานบิซาก้าคาเซมิโลคืออือคือสภาพอย่างที่บอกครับคือคือแต่ละตัวซื้อมานี่มีปัญหาแล้วล่าสุดยาซัมอัมราบัตเองก็ไม่มีการต่อสัญญาจบฤดูกาลอาจจะส่งคืนให้กับทางฟิออเรนตีห้าส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหนือกว่าเฉพาะสถิติเอาตรงๆเลยคือยูไนเต็ดนะเหนือกว่าเฉพาะสถิติครับไม่ว่า การเจอกันครั้งไหนเนี่ยทางเอเวอร์ตันเองมักจะมีปัญหากับยูไนเต็ดแต่ปัญหาของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ต้องระวังครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเป็นอีกหนึ่งทีมที่มักจะมีเซอร์ไพรส์ในนัดที่ไม่ควรจะมีเซอร์ไพรส์ <laughs> ใช้คำว่าอย่างนี้ได้ไหมคือนัดนี้เนี่ยมองในแง่ดีครับเอเวอร์ตันเองพวกเขาต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อเก็บสามคะแนนแล้วกู้ศักดิ์ศรีของพวกเขากลับคืนมาส่วนยูไนเต็ดถ้าฉลาดรับแน่นๆแล้วรอสวนจะเป็นผลดีครับคู่นี้เดี๋ยวไปลุ้นกันแต่ที่แน่ๆด้วย character จะถูกจะแพงสีแดงไว้ก่อนอยู่แล้วนะส่วนของทางคู่สเปอร์เจอแอสตันวิลล่าสเปอร์เจอแอสตันวิลล่าเองเนี่ยหลักๆเลยแอสตันวิลล่าค่อนข้างพร้อมกว่าด้วยตัวนักเตะแต่ปัญหาของทางแอสตันวิลล่าคือผู้รักษาประตูอย่างเอมิโนมาติเนสครับว่าจะสามารถผ่านฟิตลงมาได้หรือเปล่าส่วนคู่เซนเตอร์ที่เป็นตัวหลักก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นทางไทรอนมิงเอยหรือแม้กระทั่งริมเส้นด้านขวาอย่างซานิโอโรเองต้องดูครับว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ของทางสเปอร์เนี่ยแหละครับหนักกว่าครับเพราะว่าสเปอร์เองหลังจากที่ทีมขาดทางเจมส์แมดิสันไม่มีอีวานเปเรซิกริชาลิสันมีปัญหาเซตซือยองล่าสุดเซนเตอร์ตัวหลักที่มีปัญหาอย่างคริสเตียนโรเมโรโดนโทษแบนใบแดงด้วยแล้วยังมีบิสซูมาที่โดนเหลืองห้าใบสเปอร์เองขาดเพียบต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับคู่นี้เนี่ยพอดูจากรายละเอียดของนักเตะเอ็นเอียงไปทางทีมเยือนนะผมมองว่าแอสตันวิลล่าด้วยความพร้อมของตัวนักเตะสไตล์การเล่นของทางอูไนเอเมรี่เจอกับทางอังเก้เองอังเก้ในช่วงต้นดีครับแต่ปัญหาหลักของอังเก้ตอนนี้เริ่มรุมเร้าคือปัญหาผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บนี่แหละพอมีปัญหาผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บคราวนี้แหละครับสนุกเลยคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่น่าจะเล่นกันสนุกครับแต่โดยส่วนตัวผมมองว่าวิลล่านะวิลล่าดูดูพร้อมกว่าแล้วก็วิลล่าเองผลงานเวลาพวกเขาเจอทีมที่เปิดเกมใส่เนี่ยค่อนข้างดีแล้วผลงานล่าสุดของทางแอสตันวิลล่าไม่ขี้เหร่เลยนะถือว่าลุ้นกันได้สนุกแน่นอนลุ้นกันได้สนุกแน่นอนส่วนของทางลีกอื่นๆที่น่าสนใจมีเซบีย่าเจอโซซิดัดอ่าโอ้ยบ้านโซซิดัดสบายเซบีย่าทีมคนแก่ <laughs> ใช้คำว่าอย่างนี้ได้ไหมส่วนของทางอิตาลีเองกับสเปนสเปนมีคู่ดึกกาดิสเปิดบ้านเจอมาดริด อินเตอร์เจอจูเวนตุสครับจูเวนตุสเองเป็นอีกหนึ่งทีมที่ เล่นบอลไม่หวือหวาครับแต่ตราบใดก็แล้วแต่ที่เจอทีมใหญ่ผลงานดีเสมอส่วนโรม่าเจออูดิเนเซ่โรม่าในบ้าน โรม่าในบ้านโอเคสุดแล้วแต่อย่าออกนอกบ้านเป็นพอ <laughs> เด้อประมาณนั้นครับออกนอกบ้านทีไรนี่คือไม่เอาอะไรเลยนะโจเซ่มูรินโญ่แกไม่ชอบเล่นนอกบ้าน <laughs> ใช่ว่าอย่างนี้ได้ไหมได้แล้วครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีช่วงอาบรรยายสดเริ่มเข้ารายการตั้งแต่ช่วงสามทุ่มกับคู่สเปอร์แอสตันวิลล่าแล้วก็ยาวไปที่เอเวอร์ตันกับยูไนเต็ดเลยนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามเหมือนเดิมขอบคุณสำหรับทุกการรับชมและชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เราชอบทัศนะดีๆ อย่าลืมแอดไปเป็นเพื่อนกันเช่นเคยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม จะ <coughs> จะถูกจะแพงสีแดงไว้ก่อน ไหวไหมสีแดงวันนี้